ว้าว
โอ้ยหมูงามก็ขายหมดแล้วล่ะยังแต่หมูขี้ไร่
ใส่ตัวว่าเจ็ดแสนวันน่ะ ตัวใดเจ็ดแสน
ขายไปหมด
เอา อันเนี้ย
เราไปกินน้ำ
บ้านใดค่ะนี่
บ้านเปื่อยครับผม
บ้านเปื่อยอำเภอสามารถ ค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราตามไปเบิ่งบ้านเพิ่น ค่ะ ไปค่ะ ตามไปเบิ่งควายเล่ายางรวยๆเขาคอกเรียบร้อยแล้ว นะเป็นนมไฟแรงอนาคตไก่ เอ่อสานต่อฝันจากอีพออยากมีฟาร์มควายสี่ปีเต็มๆกับการสานต่อ แล้วก็ได้รับความดูถูกจากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ว่าเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย เออว่าเอาเป็นผู้บ่าวดอกพันนาเพิ่นว่านะคะเพิ่นก็เลยได้รับแรงบันดาลใจจากตรงนี้ไปไปสนทนากับเพิ่นค่ะ เกี่ยวกับความรู้ที่เพิ่นได้สั่งสมมาสี่ปีเต็มๆจาก ที่พ่อเพิ่นถิ่มมรดกส่วนนี้ไว้ท่าค่ะ เฮ็ดหยังกินคือหอมทวนๆมา
ย่านข้างบ้านมั้ง
เอาติ ว่ามันข่อยหิวข้าวติ ชื่อว่าจังใดเนาะจ้ะคือได้ยิน
ชื่อว่าสุรักษ์โมกขรัตน์
สุรักษ์ โมกขรัตน์
ครับผม
ค่ะ คน
พูดถึงไม่ได้เลยนะตามถึงที่เลย
เออ
หลังครับผมหลังด้วย
ลูกลูก ลูกของตัวไหนคะนี่
ปีนี้มีแต่ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ว้าว
นี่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 เจ็ดเดือน
ฮะ
ปีนี้ลูกเบิ่มพันล้าน
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่ ตัวนี้ลูกเบิ่มคือกันบ่คะนี่
ครับผมมีแต่ผสมแต่เบิ่มพันล้าน
จักเดือนเหรอคะน่ะ
ตัวนี้ได้เดือนกับอีกที่มือครับ
โอ้ซ้ำกันกับเถาพออีพอดาบางหันเลย แม่มันท้อง โอ้แม่มันท้องพะนะโอ้ข่อยก็ได้เนาะข่อยลืมเบิ่งหัวก็ออกเนาะอย่าว่าดอคือพ่อใหญ่สมเด้อ ออกได้สิบห้ามื้อ
ออกได้เดือนกว่าสองเดือนสองเดือนเนี่ยประมาณสองเดือนกว่าๆก็ขึ้นแล้วล่ะแม่รับก็ได้
ติ
ครับผมกินน้ำ
ฮะตัวนี้
เลี้ยงมาโดน
เอ่อเรียกมาจักปีเหรอคะ
ไม่ ตั้งแต่เลี้ยงแต่เฒ่าพอมากก็สิบ่ยี่สิบปีแล้วติ
มาติ
นับรวมกัน เฒ่าพอตายนี่เลยมา
เอาผู้รับมรดกเหรอคะ
ครับผมเป็นผู้รับมรดกอีก
ป้าด
เออ
อืม
โชคดีได้รับมรดก
แล้วอันนั้นเด็ดจ้ะแล้วอัน
แต่ว่าอั่นเลี้ยงมาแต่พอนั่นเพิ่นเลี้ยงควายพื้นบ้านในขนาดกลางๆที่แม่พันธุ์ขนาดกลางๆนี่ที่แม่เป็นแบบนี้
ปัดที่นี่
เจ้าของมาต่อยอดเอา
ต่อยอดเจ้าได้จักปีแล้วค่ะนี่
ต่อยอดมานี่ประมาณได้สี่ปี สี่ปีแล้วล่ะปีปีหกสิบ
ค่ะ
ปีหกสิบ
ปีปีห้าเก้าปีห้าเก้าประมาณ
เออใช่ห้าเก้า
ตอนนี้ก็ ผลิตลูก
ผลิตผลิตลูกนี่แหละครับ
อ่าพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาแม่นบ่คะ
ครับ เฮาบ่ได้การเลี้ยงควายเนี่ยต้องมีความอดทน อืมเพราะว่า
ค่ะ
มันต้องประสบปัญหาบางเทื่อก็ผสมติดยากบางเทื่อก็มันก็บ่ได้ดังใจเฮาอ่าอิหยังก็ได้นะครับผมมันต้องอยู่เฮาคือเฮาเลี้ยงแล้วเฮาก็ศึกษาไปนำแล้วเฮาก็เลี้ยงไปนำก็ศึกษาไปนำ
โดนบ่ค่ะ เราจั่งโดนบ่ เราจั่งอยู่โตใน เขาเอิ้นว่าความรู้มันตกผลึกคักคักแล้วเนี่ย ถือว่า โอ๊ะ มาถูกทางคักแล้วล่ะ จั่งซี้น่ะ
คำว่าความรู้ตกผลึก
ค่ะ
ก็บ่รู้ว่าสิอยู่ในระดับใดมันยังสิตกผลึกเพราะว่าเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอด
อ๋อ บ่เกี่ยวกับการ
บ่ครับ
ควายงามนี่ไหมคะ
ครับ
อืม
การเลี้ยงควายงามเนี่ย
การ การพัฒนาให้เกิดมาว่างามอืม
บอกตรงๆเลยว่าการเลี้ยงควายงามนี่ก็คือการซื้อเลข
จั่งซั้นเลยบ่
ครับผม
มันเป็นจั่งใดอธิบายให้ฟังแหน่
คือการซื้อเลข คือเฮาไปกำหนดกฎเกณฑ์บ่ได้เด้ อันเฮาคิดเฮาความคิดของเฮาอาจสิจั่งซั้นอยู่ว่าเอาพอนี่มาผสมมันสิเป็นจั่งซี้เอาพอ
เออ
บางเที่ยมันออกมามันก็บ่ตรงกับ
เออ
กับอันนี้เฮาคือกัน ควายงามบ่ใช่ว่าสิเกิดขึ้นได้ง่ายๆ
อืม
เออบ่ซั้นมันก็มีเกลื่อนไปหมด
แม่นแม่น
ครับ มันก็ว่าสิมันก็มีเกลื่อนไปหมดแล้ว
อืม
อ่า ควายงามบ่ใช่ว่าสิเกิดได้ง่ายบางเทื่อแม่พันธุ์เฮาดี แต่ว่าพ่อพันธุ์ก็ดีคือกัน แต่ว่าเมื่อมาผสมกันเลือดมันบ่เข้ากัน
ก็เลยออกมา
มันก็อาจจะได้ลูกที่บ่
บ่เต็มบ่เต็มร้อย
ได้ตามสเปคเฮาครับผม
อ๋อ
บางเทื่อลูกควายงามๆน่ะพ่อพันธุ์นำทงก็มี
เออ
ที่บ่มีชื่อเสียงเลยก็มี
คือจั่งอั่น ที่ว่า อั่นซุมพ่อคม
ครับผม ครับผม มันมันก็เป็นแบบนั้นมันเถาะ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยู่ที่การคัดเลือกภูมิปัญญา
เออ ค่ะ ค่ะ
อ่าภูมิปัญญาในการคัดเลือกแม่พันธุ์
อืม
อ่ามันแต่ว่ามันก็มีมาตรฐานในการคัดเลือกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อยู่คือกันล่ะครับ
ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังในการคัดเลือก
อ่า ครับผม จังยกตัวอย่างการคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันดับแรกละยืนดีๆละยืนดีๆ
มาลูกมา มา ขอความรู้หน่อยลูก ขอความรู้หน่อยค่ะ
การคัดเลือกแม่พันธุ์
ค่ะ
ของเฮาหยุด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 อันดับแรกก็ควายนี่แม่นงามปานใดก็ช่าง
ค่ะ
คันบ่ฮู้อย่าไปเลี้ยง
ต้องเชื่อง
<laughs> ต้องเชื่องต้องฮู้
ค่ะ
อ่าอ่ามันก็มีการคัดเลือกว่าเบิ่งลักษณะจั่งใดว่าควายฮู้ควายบ่ฮู้ควายเชื่องควายบ่เชื่อง
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันดับแรกเบิ่งตา
เออ
อ่าตาตาที่ฮู้ที่เชื่องอ่าอันนี้เป็นภูมิปัญญาของของโบราณ
อ่า
อ่าต้องเป็นตาหงส์ตานกน้ำคือตาลี่ๆยาวๆครับผม
อ๋อ ต้องรี รีขึ้นข้างบน
ครับผมถ้าเป็นตาสวดๆคือขี้กระปอมขี้กระปาดจั่งซั้นเพิ่นว่าบ่ฮู้
ติ
ครับผม
ฮ้วย
แล้วก็อันดับแรกอะหนังก็ต้องหนา
ค่ะหนังหนา
<coughs> เอาเบิ่งควายหนังหนา
ตาลี
หนังหนา
อืม
อ่าหนังหนา
ค่ะ
แล้วก็ ตามที่คัดเลือกคัดเลือกอยู่นี่น่ะแต่คัดเลือกเบิ่งไปเบิ่งควายไปซื้อควายไปเบิ่งอยู่ไสก็ตาม
ค่ะ
สิเบิ่งแข้งขาซะก่อนสิเบิ่งเล็บซะก่อนอ่า
เล็บ
เล็บหมายถึงเล็บต้องหนาต้องใหญ่
ค่ะ
คอขาต้องดี
เล็บหนาเล็บใหญ่
ครับผมเล็บหนาเล็บใหญ่แล้วคอขาต้องแข็งแรง
ค่ะเฮ็ดจั่งใดเราจั่งรู้ว่าแข็งแรง
แข็งแรงบ่แข็งแรงเบิ่ง <coughs> ในลักษณะการยืน ในลักษณะการยืนของ <coughs> ของควาย
ค่ะ
อ่าการยืนของควายสิคล้ายๆกับผู้หญิงใส่เกิบส้นสูง
อ๋อ
อ๋อสามนิ้วค่ะ
ครับผม
ยืนได้ทริง
ต
บางขาคอขาบ่แข็งแรงมันสิเป็นตีนเป็ดอ่ามันสิแปรๆนอนๆครับผม
อีแบะอีแบะไปแบะออกจากกัน
ครับผม
โอ
อ่าอันนี้คือลักษณะการยืน
้ ค่ะ
<coughs> เมื่อเบิ่งลักษณะการยืนแล้ว
อือฮึ
ต้องเบิ่งลักษณะการย่าง
อะ
อ่าเมื่อเมื่อบางเทื่อมันยืนมันอาจสิดูดี
ค่ะ
แต่แต่เฮาต้องให้มันย่างนำ
อะฮะ
อ่าเฮาสิรู้ว่ามันได้จังหวะมันบ่
ค่ะ
การย่าง
ค่ะ
เวลามันย่าง
อา
ขาหลัง
ค่ะ
ต้องมาเหยียบขาหน้าห้อย
ฮะ ติ
ครับผมต้องมาเหยียบห้อยขาหน้าหรือว่าเหยียบทับเลยไปนิดนึงอยู่ในอยู่แต่ว่าก็เป็นการแตะระหว่างขาหน้ากับขาหลัง
ก็ให้มันใกล้เคียงกัน
ครับผมใกล้เคียงกันหรือว่าลงลงห้อยโดยปกติของการเดินปกติบ่แม่นการแล่นการหยัง
ค่ะ
อ่าโดยโดยอารมณ์ปกติการเดินปกติคือ
ผู้ไปซื้อให้ก็ได้
ครับผมต้องต้องย่างเมื่อเมื่อลักษณะการย่างแบบนั้นมันสิบอกถึงองค์คาพยพของควายว่าควายตัวนั้นสมส่วน
อ๋อ มันเกิ่ง
ครับผมบอกง่ายๆว่าภาษาบ้านเฮาคือควายเกิง
อืม เออ
อ่าในการเคลื่อนไหว
ค่ะ
องค์คาพยพของควาย
ค่ะ
อ่ามันมันเกิง
ค่ะ
ครับผมอันนี้ลักษณะจังซี่เวลามันไปผลิตลูกอ่าเวลาที่ส่งลูกเวลาที่ควายตัวนั้นให้ลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แข้งขาก็สิดี
ค่ะ
ครับผมอันนี้อันนี้เป็นที่ได้ศึกษาได้เห็นมาหลายๆว่า
ค่ะ
อ่าควายบางตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์เนื้อหนังดีลักษณะดีหมดแต่ว่าขาบ่ดีเวลาที่ไปให้ลูกมากอะส่วนมากอะก็สิบ่ดีไปซะส่วนมาก
ค่ะ มันก็สิตามแม่มันล่ะเนาะค่ะ
ครับผมก็สิตามแม่แต่ว่าบางเทื่อมันก็เฮาก็เอาพอพันธุ์ที่แข็งแรงแข็งแรงไปแก้ก็อาจสิออกมาได้แต่ว่าก็คือเฮาเลือกแม่พันธุ์ที่ดีไปซะก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมหนังหนา
ค่ะ
อ่าหนังหนาเต้านมเต้านมใหญ่เต้านมชัดเจนหัวนมก็มีสีมีสีหัวสีเต้า
อืม ค่ะ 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 อา ไอ้เรื่องอ่องเรื่องหยังนี่
เรื่องอ่องเรื่องหยังกะอันนั้นเป็น
ครับนี่
เป็นตามตำราโบราณ
เป็นองค์ประกอบ
เป็นองค์ประกอบไปซื่อๆหรอกครับอันนั้นเป็นเป็นตามตำราโบราณแต่ว่าเฮาอันนี้คือเฮาเลือกโดยโครงสร้าง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โครงสร้างของควายตัวนั้น
การเลือก
ครับผม
มาเป็นแม่พันธุ์
ครับผมการเลือกของ
ค่ะ
เพราะว่าโดยลักษณะอ่องบางเทื่อจังจังควายที่ที่ผลิตอยู่ในทุกมื้อนี้
ค่ะ
เจ็ดเดือน
อ่ามันก็มีการเอาพวกสายเลือดพวกมูล่าพวก
มันถึงตา
พวกควายอ่ะ
อ๋อ มาผสม
อ่าต่างประเทศมามาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็มี
เก้า
ค่ะ
ซึ่งบางเทื่อมันอาจสิบ่ทันได้ชัดเจนในเรื่องของอ่องในเรื่องของแต้ม
เจริญ เจริญมาอาจสิ กับแม่มันก็สิบ่สมบูรณ์คือเราว่า
ค่ะ
ตามอัตลักษณ์ของควายไทยอันนี้ก็ต้องพัฒนา
สายเลือดบ่สมบูรณ์แต่ว่า
ค่ะ
ลูกเก่ามันสิ
ต่อไป
ค่ะ
ค่อย
ครับผม
ยืดใหญ่มันจั่งเต็มถ้าลูกนี่
หลังจากที่เฮาเฮาเบิ่งเฮาก็เลือกความเชื่องความเชื่องเป็นหลักนะครับ
เบิ่งเพิ่นเลี้ยงดี นี่แหละผู้เอกแค่นี้ที่สอง
ค่ะ
อ่าความเชื่องของควายเป็นหลัก
ค่ะ
นี่แหละก็เพิ่นละพาไปเอาอยู่ของมาสอง
อืม
โอ้คนถ่ายทอดได้เยี่ยมมาก
ครับ
สวย ๆๆ
เลยค่ะ
ความเชื่องของควายแล้วก็
อา ช่วง ช่วงของ
มาเจ็ดแสน
ช่วงเป็นจั่งใดคะ ช่วงยาว
ช่วงช่วงลำตัวยาวแต่บางเทียคนเฮาเลี้ยงควายยังอย่าไปตัดสินควายที่ยังไม่โตอ่า
เออ อืม
ทั้งนี้และทั้งนั้นควายดีน้ำเลี้ยงดีควายสิดีควายดีน้ำเลี้ยงบ่ดีกะ
อืม
คือเก่า
<laughs> เอ่อกะกับบ่ทันบ่ทันดี
อืม
ค่ะ
ครับสายพันธุ์บ่ดีน้ำเลี้ยงดีกับพัฒนาขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งนี้และทั้งนั้นอ่ามันอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างในการเลี้ยงควายครับ
ค่ะ
จังแม่นี่จังแม่นี่ตอนซื้อมาเนี่ยเราก็บ่ทันยาวปานนี้เด้อ่าเราก็บ่ทันได้ยาวปานนี้ดอก
อ๋อ ตอนเอามาได้จักปีค่ะ
ตอนเอามาน่ะประมาณสักสิเข้าสองขวบปีนี่แหละครับ
บ่ทันได้ยาว
ครับผมบ่ทันได้ยาว
สองปีนี่ความยาวบ่ทันออก
เมื่อเรามาได้ลูกพี่เด้มันจังคึงเพราะว่าควายเพราะว่าควายแม่ควายแม่นี่มันสิใหญ่ประมาณลูกที่สามลูกที่สี่ตัว
นี่ไง
อ๋อ
แม่มันก็สิใหญ่นำตัวลูกมันก็สิใหญ่นำไปนำคือกัน
ใหญ่ไล่
นั่น
ครับผม
กันไป
ครับผม
นี่แหละเจ๊เบิ่งนี่ละต้นตำรับก็จังสิพามาบ่
เออ
แล้วก็
มัน
<laughs>
เบื้องเบื้องกล้ามเนื้อ
ใหญ่จังซี่
ค่ะ
ครับผมเบื้องกล้ามเนื้อ
อืม
เบื้องหาง
ค่ะ
หางนี่ก็ต้องเป็นหางแง่
หางแง้ลักษณะของหางแง้
ครับผมหางหาง ลักษณะของหางแง่คือโค่นหางใหญ่ๆ
เออ
โค่นหางใหญ่ๆแล้วก็ไล่ลำดับลงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับผมไล่ลำดับลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ขอหางที่
ปลายมันจะแหลมก็บ่เป็นหยัง
ครับผมขอขอหางที่
ค่ะ คอหางถี่
ครับผมขอหางคอ
อ๋อ นั่นเด้ข้อ เป็นข้อ
คอก็ต้องที่ที่อ่า
อืม
หางแง่คือมันสิปิด
นี่แหละว่าลูกเบิ่งลูกไปยกของป้าสร้างนี่แหละเล่าว่าบ่เก่า
หางแง้ต้องปิดลง
ครับผมก็ต้องปิดปิดก้นจังซี่บางตัวมันเป็นหางสร้างหางสร้างก็เป็นอุกปุกอยู่นี่แล้วก็เป็นน้อยๆไปเลยเป็นเป็นครับผมเป็น
ค่ะ อ๋อ อ๋อมาลอดปอดแป่งหมุนอิ่วลิ่ว ๆ ไปเลยนะอืม
ครับผมเป็นคือหางสร้าง
ค่ะ
และลักษณะเต้านมกะอยู่ในลักษณะที่เหมาะสมพอดี
ค่ะ
ครับผมเหมาะสมพอดี
อืม
ใหญ่เลือกเต้านมใหญ่ๆไว้ซะก่อนละแม่พันธุ์
นี่แล้วสิขาย
ค่ะ
เพราะว่าการผลิตนมกะจังสิดี
เราต้องเลือกเต้านม
ครับผม
อันที่มันเหี่ยวเหี่ยวนี่มันคือจั่งใดคะ
อันที่มันเหี่ยวขาดจะกล้วยว่าท่านมีลูกแต่ว่าลักษณะการเลือกการเลือกการคัดเลือก
<laughs> อ้าว คันสมมุติว่ามันออกลูกมาแต่ว่าหัวนมมันเหี่ยวอยู่คือเก่าอะ
แม่พันธุ์ อาจจะเป็นเหล้าบ่ได้รับการบำรุงที่ดีเพราะการนั้น
ติ
หัวนมต้องห่างๆกันจับห่างๆกันจักหน่อย
อ๋อ
ประมาณแบบนี้ ถ้าเมืองหัวนมห่างๆกันจังซี่เฮาก็อาจจะเดาได้ตามตามลักษณะว่าส่วนมากแล้วถ้าหัวนมห่างๆเวลาที่เราได้ลูกมาอ่าเวลาที่เป็นเป็นเวลาที่ให้นมลูก
ค่ะ
เต้านมมันสิใหญ่
อ๋อ
อ่าครับผมเฮากันเฮาก็เลือกอันนี้โดยการสังเกตดอก
สังเกต
ครับผมโดยการสังเกตโดยการเลือก
อืม ค่ะ
ครับผมนี่เวลาที่ให้ลูกอะแข้งขาก็สิดี
อางามค่ะเนี่ยเบิ่มพันล้าน
จังซี่ ครับผม แข้งขาก็สิดี
ลูกเบิ่ม เจ็ดเดือนแล้วบ่คะนี่
ครับผมได้เจ็ดเดือนครับ
โอ้โฮ
เจ็ดเดือนนี่เงาหางก็ดีจังซี่ครับผม
งามเนาะ เออเหงาหางใหญ่
ครับ
มันจะสังเกตได้ง่ายง่ายเลยเนาะ
ครับผม
เฮ้ย
ก็งัวควายมันก็สิบ่หนีพ่อหนีแม่มันปานใดดอก
เออ
อืม
นี่ ๆ ๆ ๆ นี่แหม เหง้าหางนี่ถือว่า
ผม
ทำยังไง
ควายได้จักปีแล้วเกาะนี่ฮึ
ตัวนี้ได้ประมาณสี่ขวบครับ
สี่ขวบ โคนหางยังตันจื่อลืออยู่
ใช่ไหม
สี่ขวบ
อืม
ทำยังไงจะมีแบบเนี้ยบล็อกมาเลยเนี่ยเป็นสิบ
<chuckles> อ้าว มันบ่ยาก เงินถึง <chuckles>
ไปหาไปยังเหมียนหา
บางเทื่อ
ฮะ หาพ่อใหญ่เหมียนเงินถึง
บางเทื่อควายควายแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกที่ได้เป็นตัวละล้านละแสนละล้านอยู่นี่ก็บ่ได้จำเป็นต้องเป็นควายแม่พันธุ์ที่บัก
อือ
ที่นั่นเด้ถามมันอี
ใหญ่ๆดอก
ค่ะ
เต้าอีเต้ามันถามมา
ครับผม
อืม
อ่าเป็น
เปียวมัน
บางเทื่อก็เป็นควายที่ซื้อมานำตลาดนัด
อืม ๆ
แต่ว่ามันอยู่ที่ภูมิปัญญาปราชญ์
อาผู้ไปเบิ่งเบิ่งเป็น
ในการคัดเลือก ครับผมในการคัดเลือกควายว่าควายตัวนั้นสิส่งลูกได้ส่ำใดสิเลี้ยงลูกได้ส่ำใด
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นี่เราต้นเทียนแท้ของต้นตำรับ
ค่ะ
ควายของผมเนี่ยที่มาพัฒนาเริ่มพัฒนาควาย
อืม
มาจากแรงบันดาลใจจากผู้หญิงคนหนึ่งผู้สาวผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นน่ะบอกกับผมว่าบ่มักดอกผู้บ่าวเลี้ยงควาย
โอ้
อ่าผมก็เลยมีกำลังใจขึ้นมาในใจว่าผมที่ต้องพัฒนาควายของผมนี่ให้ได้ราคาที่หลายกว่าค่าดองผู้หญิงคนนั้น
โอ้
ซึ่งทุกมื้อนี้ผมก็เฮ็ดประสบความสำเร็จแล้ว
โอ้โฮ
ครับผมอันนี้เป็นเป็นแรงบันดาลใจของผมน่ะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ในใจเสมอไหมคะ
ที่ บอบอครับบอเป็นผู้หญิงที่เว้าผ่านๆไปซื่อๆอ่าถาม
<chuckles>
อ๋อ
อืม
ถามกันผ่านๆซื่อๆอ่า
ค่ะ
เราเราผู้หญิงคนนั้นก็อาจสิเป็นเว้าเว้าเล่นจริงจังหรือเว้าจังไดอันนั้นผมบ่รู้อ่า
คือแรงบันดาลใจไม่ไม่ไม่ต้องมาจาก
ครับ บ่ได้เกิดจากความหักผมบ่ได้ผมบ่ได้มักผู้หญิงคนนั้นเด้แต่ว่าเป็นคำเว้าจากผู้หญิงคนนั้น
เออใช่ๆแม่น เขาเรียกว่าจุดประกายความฝันเรา
ครับจุดจุดประกายความฝันของผมว่า
ค่ะ
อ่าถ้าผมไปเฮ็ดอาชีพอื่นถ้าผมไปพัฒนาตนเองแบบอื่นอ่าให้มีเงินหรือว่าให้ให้มีฐานะที่ร่ำรวยขึ้นมาผมคิดว่าผมสิบ่ชนะคำเว้า ที่ว่าคำเว้าเด็กเลี้ยงควาย
อืมเล่าเล่าเล่าเว้าคักบ่ค่ะเฮาจังจุดประกายได้คักปานนี้
ครับเล่ากับว่าบ่มักดอกผู้บ่าวเลี้ยงควาย
แค่นี้แม่นบ่
ครับแค่นี้คำเว้าสั้นๆแค่นี้ล่ะคำเว้าสั้นๆของของผู้หญิง
มันก็บ่หนักปานใดเดะล่ะ
ตัวเองเอา
คนนั้นแค่นั้นล่ะ
อืม
เอาเอาไปแต่งเป็นเพลงได้ไหมว่ามักกับผู้ผู้บ่าวเนี่ยควาย
<laughs>
ถ้าผมไปเฮ็ดอาชีพอื่นหรือว่าไปหาเงินแบบอื่นอ่าผมก็อาจจะมีเงินอาจจะมีหยังอยู่อ่าอาจจะมีเงินอาจจะมีแต่ผมคิดว่าผมสิบ่ชนะคำเว้าคำว่า
อืม
มันไม่ได้ทำ
เด็กเลี้ยงควาย
อ๋อ
ตาม
เพราะว่าคำว่า
มันจะต้องเอาควายขึ้นมาแก้ไข
ครับต้องเอาควายต้องเอาควายขึ้นมาแก้ไขคำเว้าคำนี้
ต้อง เออ แม่นถ้าเราไปเฮ็ดแนวอื่นเราเราก็สิบ่แก้ได้
ครับก็สิบ่สามารถแก้คำเว้าว่าเด็ก
นี่เด็กเลี้ยงควายกูก็สามารถรวยได้จั่งซี้น่ะ
ตัวเอง เหมือนกับคำว่าหมูปลาแดกปลอมน่ะเหรอ
อ๋อเหรอหมูปลาแดกบองนะคะเรือนละสามสี่แสนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันเดียวกันเลยค่ะ
ครับ
<laughs>
ก็เลยเป็นเป็นคำเว้าที่จุดประกายอ่าว่าการที่สิเฮาสิเอาชนะคำเว้า
ค่ะ
อ่าคำว่าเด็กเลี้ยงควายนี่เฮาก็ต้องผลิตควายที่มันมีมูลค่าสูงสูง
อื ม
อ่า
คือเมื่อเรามีเป้าหมายแล้วเราก็ต้องมาหาบัดนี้ว่าเราประสบความสำเร็จจั่งใดเนาะ
ขึ้นมา ครับ ครับผม
ค่ะ
เฮาก็มาต่อยอดเอาในในในอาชีพการเลี้ยงควายของเฮา
ค่ะ คิดว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จจักเปอร์เซ็นต์
ผมประสบความสำเร็จครับผมประสบความสำเร็จผมผมบ่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น
ค่ะ
ผมประสบความสำเร็จของผมผมคิดว่าการการเลี้ยงควายของผมมันประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
ในการเลี้ยงควายในการเลี้ยง
สุดยอด
อ่าตบมือให้หน่อย
ควายของผม
ตบมือให้หน่อย
ใช้เวลากี่ปีนะคะสี่ปี
คือ สี่ปี
สุดยอด
อื
ครับผม
เลย
ม
สี่ปี
โอ้โหขอเป็นตัวอย่างเลยนะ
ครับ
อืม
เราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบการเลี้ยงควายให้เลี้ยงเอาชนะเจ้าของ
อา
อย่าไปเลี้ยงเอาชนะผู้อื่น
เออ
มันไปเลี้ยงแข่งกันมันสิเมื่อยครับผม
โอ้เสียดายเนาะข้อยถ่ายควายได้น้อยน้อย
ไม่ดีใจตอนที่มันขายมาตอนจูงมาเลย
เออๆข้อยได้มาแหน่อยู่ได้มาแหน่ได้เฮ็ดภาพสโลว์ดอก
บาง บางเทื่ออ่าคนทุกมื้อนี่เฮามุ่งเน้นคนทุกมื้อนี่อาจสิมีแรงบันดาลใจพวกวัยรุ่นที่มาเลี้ยงควายทุกมื้อนี่ผมว่าร้อยละเก้าสิบที่ที่หันมาเลี้ยงควายที่หันที่มาหาซื้อควายเลี้ยง
อืม
อ่าผมคิดว่าอาจจะเป็นไปเพราะการประกวด
อ๋อเห็นเห็นตัวอย่าง
เพราะว่ามันมีราคาเออ
ครับ
เออ
การประกวดอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาเลี้ยงควายกัด
จำเป็นบ่ว่าที่เราเลี้ยงควายงามอยู่ตอนเนี้ยต้องเข้าเวทีประกวด
จริง
นี่เป็นคำถาม
ในแง่มุมการประกวด
ค่ะ
อ่าในแง่มุมการประกวดอาจจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสัตว์เลี้ยงของเฮาให้กับควายของเฮาที่เฮาเลี้ยง
อืม
มันก็เป็นเป็นสิ่งบ่งบอกถึงการพัฒนาสายพันธุ์ควายของเฮานำอ่า
อ๋อ
เขาเรียกว่า
คือการพัฒนาควายของเฮาไปถึงขั้นประกวด
ใช่
ค่ะ
แต่บางแต่การบีดลูกควายออกมาผลิตว่าผลิตควายออกมาจนว่าได้ไปประกวดกับการไปซื้อมาแล้วไปประกวดมันต่างกัน
เราเอาไปประกวด
อ๋อถูกต้อง
อ่าครับผม
เออมัน
ค่ะถูกต้อง
มันมันมันต่าง
มูลค่า
ต้องต้องคลอดออกมาแล้วเป็นนางงามจักรวาล
กัน
อืม
อ่าอันอันนี้ที่เป็นมันมันต่างกัน
ค่ะ
ครับผมเพราะ กำลังซื้อของแต่ละคนน่ะมันบ่มันบ่มันบ่ส่ำกันอ่า
อื
ผู้ที่เพิ่นมีเงินหลายผู้ที่มีเงินหลายอยู่แล้วนี่ก็สามารถเอาซื้อเอาตัวที่มันได้ที่หนึ่งได้เลยอ่า
ม อ๋อ
อันนี้เฮาบอกถึงอาชีพการเลี้ยงควาย
ค่ะ
ครับผมการเลี้ยงควายที่เฮาพัฒนาควายของเฮาขึ้นมาจนจนมันได้ไปประกวดอ่าจนได้ขาย
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นอีกอันแง่มุมหนึ่งการประกวดนี่
มันมีหลายหลายหลายวิธีการ
ครับผมซึ่ง ครับผมอันนี้ถ้าเฮาสิมุ่งเน้นแต่การประกวดเฮาก็อาจสิคือการตั้งความหวังมันก็มีการผิดหวัง
ค่ะ
อ่าถ้ามันบ่ได้ดังหวัง
อืม
อ่าบางเทีมันมันจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ พัดลม พัดลม พัดลมเข้าพี่ พัดลมเข้าเครื่อง ค่ะ ค่ะ พัดลมสิเข้าเครื่อง ค่ะ
สิเป็นแบบนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการผมจึงเน้นย้ำว่าการเลี้ยงควายนี่อันดับแรกเฮาต้องมีใจฮักซะก่อนเฮาต้องมีใจฮักควายซะก่อน
อืมค่ะ ค่ะ
บ่ได้คาดหวังว่าควายเฮาสิต้องมาขายได้ราคานั้นราคานี้ดอก
ค่ะ
เฮาเฮาเฮ็ดให้มันดีหน้าที่ของเฮาคือคือเลี้ยงให้ดีเลี้ยงให้ดีทุก
อืม หน้าที่ของคนเลี้ยงควาย
ครับคือเลี้ยงให้ดีเลี้ยงทุกแง่ทุกมุมให้ดี
ค่ะ
อ่าการดูแลความเป็นอยู่ของควาย
อืม
อ่าดูแลสวัสดิว่าไงดูแลสวัสดิการของควายอ่าเป็นน้ำเป็นอาหารเป็นยาเป็นยารักษาโรคอ่าคือคือความจำเป็น
เออค่ะ คือเลี้ยงคนนี่ล่ะเนาะอืม
ทั้งหลายแหละที่ครับผมที่เลี้ยงควายคือเฮามีหน้าที่เฮ็ดให้มันดี
ค่ะ
อ่าเมื่อเฮาเฮ็ดให้มันดีแล้วผลตอบแทนควายมันสิตอบแทนเฮาเอง
อืม
อ่า ควายมันสิตอบแทนเฮาเองโดยที่เฮาบ่ต้องไปคาดหวังว่าเท่านั้นเท่านี้หรอก
ค่ะ
ครับผมถ้าเฮาเกิดการคาดหวังว่าเฮาจะต้องแบบนั้นแบบนี้นะบางเทื่อมันก็บ่ได้ดังเฮาหวัง
อื
เพราะว่าการเลี้ยงควายมันมีอุปสรรคหลายอย่าง
ม ค่ะ ค่ะ
ครับผมมันก็มีอุปสรรคหลายๆอย่าง
ส่วนมากอุปสรรคในการเลี้ยง
อุปสรรคในการเลี้ยงของคนเลี้ยงควายเนี่ยหนึ่งละโรคภัยไข้เจ็บ
เออ ตรงนี้สำคัญ
อ่าตรงนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญครับมันควบคุมยากบางเทีมันก็อยู่เหนือนอกเหนือการควบคุมของเฮา
ควบคุมยากอืม ค่ะ
บางเทื่อแม้การให้วานให้ยาให้วัคซีนไปแล้วมันก็ยังอยู่เหนือการควบคุมของเฮาอันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่เฮาต้องเฮาต้องระมัดระวัง
อืม ค่ะ ค่ะ
ไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเฮาเลี้ยงไปแล้วเฮาอาจจะไปเจอปัญหาผสมติดยากอ่า
อืม
ผสมติดยากเกินไป
ค่ะ
จังเสียอันนี้ก็เป็นอุปสรรคหนึ่งของของของคนเลี้ยงควาย
ค่ะที่ต้องบอกว่าอดทนแม่นบ่อืม
ครับผมต้องมีความอดทนต้องมีความเอาใจใส่
ค่ะ
ในในควายจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เฮาจังสิบางเทื่อเราควายเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่อดทนบางเทื่อมันป่วยเนี่ยถ้าบ่เป็นถึงที่สุดมันสิบ่แสดงอาการ
อุ้ย ควายพี่อยู่หั้นถูกตำจนว่าแผลออกมันยังกินหญ้าเฉยเลย
ครับ บางเทื่อบางเทื่อนี่จึงเป็นความละเอียดอ่อนของคนเลี้ยงควายที่สิสังเกต
ต้องเข้าใจมันต้องดูดีดีอืม
ครับผมสัตว์เลี้ยงของเฮาว่า อ่ามื้อนี้มันกินหญ้าหน่อย <laughs> มันกินหญ้าหลายมันเคี่ยวเอื้องจักเทื่อนางเบิ่ง
โอ้ โอ๊ยปานนั้นน่ะ
อ่า ปานนั้นครับมันเคี่ยวเอื้อง
มันเคี้ยวเอื้องจักเที่ย
ควายกันควายสิอ้วนนี่ต้องเคี่ยวเอื้องประมาณสี่สิบเทื่อขึ้นไป
ติ โอ้ยข้อยสิได้ไปนั่งนับควายเคี้ยวเอื้องแล้วบัดนี้
หมายถึงการการบด
ติ
เอื้องหมายถึงการย่อยอาหาร
ติ
ครับผม
อ๋อ
ถ้ามันบ่ค่อยเคี่ยวเอื้องมันไข่บ่
ไปเลี้ยว
อ่าเฮาก็ต้องสังเกตมันมันคือบ่เคี่ยวเอื้องมันคือกินหญ้ากินเฟี้ยงกินน้ำบ่ค่อยหลาย
อืม คันควายที่สมบะสมบูรณ์ดีๆคือเคี้ยวเอื้อง
ครับครับเคี่ยวเอื้องการเคี่ยวเอื้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็นี่ก็เลี้ยว
ถ้าการเคี่ยวเอื้องบดเคี่ยวเอื้องดีก็แสดงว่า อ่าสิสมบูรณ์
อื
ควายตัวนั้นสิอ้วนอ้วนสมบูรณ์
ม ค่ะ
เพราะว่าระบบบอกง่ายๆว่าระบบย่อยดีครับผม
เออ
เนี่ยเฮาเฮาต้องมีความละเอียดอ่อนในการ อ่าในการเลี้ยงแล้ว
ที่นี่การกินเนี่ยถ้าเกิดเรา เราเอาหญ้าเขียวอย่างเดียว
อืม
สิโตบ่สิสิใหญ่บ่ เขียวอย่างเดียว
ถ้าเฮาให้แต่หญ้าสด
อ่าสดนี่ล่ะ
อ่าให้แต่หญ้าสด บางเทื่อตามสังเกตที่เลี้ยงอยู่นี่นะ
ค่ะ
ถ้าให้แต่หญ้าสดมันสิขี้แหลว
เออ แม่นอยู่
มันสิขี้แหลว เฮาต้องมีการให้ฟางนำฟางแห้งนำ
จักเปอร์เซ็นต์ค่ะระระหว่างแบ่งแบ่งกันอะ
แบ่งกันจักเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเป็นครึ่งต่อครึ่งก็ได้
ประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะอืม
ครับครึ่งต่อครึ่งก็ได้ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าบางเทื่อ คือหักเฮาเลี้ยงเฮาหักแต่ว่าเฮาต้องหักให้ถูก
อืม
บางเทื่อบางคนนี่หญ้าหลายหญ้าอ่อนหลายอยากให้ควายได้กิน
เออเออๆ เออ
หลายๆบางเทื่อการกินแต่หญ้าสดมันเฮ็ดให้ท้องอืด
ติ
ครับผมการกินเฟี้ยงนี่มันสิไปบอกไงว่ามันสิไปซอยย่อยเป็นระบบขับเคลื่อนให้ให้สัตว์นี่มันได้เคี้ยวเอื้อง
คล้ายๆไปรองท้องไว้ให้มันอิ่มไว้จั่งซี้บ่
ครับ อ่า ครับผม
มันก็คือของแก่ส่วนเราปากเลยวัดตัวนี้ผมวงจรไม่ดี
มัน
สามทุ่มก็บ่ได้กลับดอกมื้อนี้เรา
มันสิได้ มันสิได้เคี้ยวเอื้อง
ค่ะ
อ่าการปฏิไปซอยย่อยว่าไงว่าสิไปซอยย่อย
ค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นการให้อาหารอยู่นี่นะฟางเนี่ย คือใส่ไว้เต็มตลอดเวลา
อ๋อเอาตามสบายเลยบัดนี้
อ่า ครับเอาตามสบายคือกินกินฟางกินเฟื่องนี่คือตามสบายคือหญ้านี่สิให้ตามปริมาณ
อื
อ่า
ม
เฮาสิสังเกตเบิ่งว่าถ้าควายตัวใดกินฟางดี มันสิกินน้ำดี
ติ
ครับเมื่อมันกินน้ำดีมันก็สิอ้วน
มันมันเป็นนำหยังมันคือได้กินน้ำดีคันกินเฟียง
อันนี้เป็น การกินเฟี้ยงมันอาจจะข้อแห้งหรือว่าเรามันต้องไปกินน้ำลงไปเป็นซอยระบบย่อยของมันหรือเปล่าเออ
อ๋อมันเฮ็ดคล้ายๆว่า มันติดคอ
ครับหรือว่าจังใดก็บ่รู้แต่ว่าสังเกตเบิ่งว่าการเพราะว่าเฟื่องเนี่ยมันมันแห้งมันบ่มีน้ำ
อืม มันฝืดเออ มันฝืด
ครับมันบ่มีน้ำหญ้านี่มันอาจสิมีน้ำ เพราะว่ามันมันสดมันเขียว
อืม เวลาเคี้ยวมันก็สิมีน้ำออกมาเนาะก็
ครับ
ธรรมชาติแต่งมาแล้วคือเกี่ยวไหน
ครับ
เออ
เฮาต้องอันนี้ก็อันนี้ก็อยู่ที่การ สังเกตอยู่ที่การศึกษาอยู่ที่การเรียนรู้
ค่ะ
อ่าการเรียนรู้ อ่าของแต่ละฟาร์มแต่ละคอก
ค่ะ
ซึ่งก็บ่ต้องกล่าวถึงไปถึงการให้ยาให้หยังเพราะว่าการให้ยาให้หยังมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วเพราะว่ายาการฉีดยาการอันนั้นมันเป็น
อืม เออขายถ่ายพยาธิบำรุงจั่งซี้อะเนาะเออ
มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับเพราะว่ายาก็เป็นยาตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
อันนั้นก็คือเป็นความเหมาะสมของแต่ละฟาร์มที่สิสิว่าสิให้ยาให้วัคซีนให้หยังตอนใดแต่ว่าพูดถึงว่าอ่าควายคือมันเป็นสัตว์กินหญ้ากินเฟืองเป็นอาหารหลักของมันอยู่แล้ว
เดี๋ยวบริหารเบิ่งอืม ค่ะ อ๋อ
ซึ่งอาหารคนเนี่ย บางเทื่อก็บ่ได้จำเป็นเพราะปานใด
บ่มีหัวอาหารเลย เดี๋ยวว่า
ให้หัวอาหารในลักษณะคล้ายๆกับคนกินข้าวแล้วก็กินของหวาน
อ่า เขาเอิ้นว่าเสริมไป
ครับผม
ค่ะ
ให้ถ้วยสองถ้วยไปตามสมควร
ค่ะ
คือการให้หัวอาหารของเฮาอยู่นี่สิให้ในระยะที่ตั้งท้อง
เท่านั้น
ครับเมื่อตั้งท้องเมื่อตั้งท้องนี่เมื่อเฮารู้จักว่าควายเฮาตรวจพบแล้วว่าตั้งท้องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮาก็สิเริ่มให้หัวอาหารไปโลนึงสองโลประมาณนี้บ่เกินอ่า
อืม บำรุง อ๋อ
เฮาก็ให้กินไปจนจนมันออกลูก
ค่ะ
อ่าบำรุงมันแน่จนมันออกลูก
ค่ะ
ไปจนกระทั่งถึงอ่าประมาณสามเดือนสี่เดือนลูกมันได้สามเดือนสี่เดือนหลังจากที่คลอดแล้ว เฮาก็สิหยุดให้หัวอาหาร
ตัวแม่มาให้ลูกบ่
ตัวแม่มันแต่ว่าเมื่อลูกมันกินหัวอาหารเป็นเฮาก็ให้หัวอาหารลูกมันเสริมไปแน่
อืม อ๋อ
อ่า
เสริมแหน่
เสริมมันเข้าไปบังคับให้มันกินบ่ได้เพราะว่ามันกินอิ่มซ้ำไหนมันก็กินซ้ำนั่นล่ะควาย
แล้ว แล้วแต่มันสิกินได้
ครับแล้วแต่มันสิกินอ่าลูกลูกมัน
แล้วในกรณีแบบจับกอกจั่งซี้ล่ะ
การจับกอกกับมันก็เป็นพิษธรรมชาติอ่ามันกับ
แต่มันอ้วนเดะ
มันกับพิษธรรมชาติอ้วนครับอันนั้นก็เป็นอันนั้นเป็นโยดุลพินิจของแต่ละฟาร์มอันนี้สิบ่ขอวิจารณ์
อืม แต่ละฟาร์ม ค่ะ
<laughs> สิบ่ขอวิจารณ์
ค่ะ
ก็เป็นโยดุลแต่ละดุลพินิจของแต่ละฟาร์มแต่ว่าอยู่นี่เมื่อเวลาที่คิดว่าเฮาสิให้แม่มันผสมอ่าเรียกว่าผสมพันธุ์ใหม่อ่าเฮาสิหยุดให้หัวอาหารที่เฮาเสริมมัน
เพราะเพราะหยังคะ การเสริมกับการ
เพื่อเตรียมเตรียมที่สิผสมพันธุ์
การผสมพันธุ์
เพราะว่าการการผสมพันธุ์นี่ก็เป็นที่รู้อย่างกว้างขวางเป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าคันมันอ้วนเกินไปเนี่ยมันสิผสมยาก
เออมันคืออุปสรรคนี่คืออุปสรรคอย่างหนึ่ง
ครับผม ครับนี่เป็นเป็นอุปสรรคของผู้เลี้ยงเพราะฉะนั้นการให้หัวอาหารนี่เฮาจึงว่าเฮาหักต้องหักให้ถือ
เออ
ว่าแม่นว่าสิให้มันอ้วนมันอ้วนมันอ้วนอย่างเดียวมันผิดวิถีธรรมชาติของมัน
เอาล่ะค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เที่ยวหน้าสิมาขอความรู้จากเลามาฝากพี่น้องใหม่ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆกับการขอความรู้จาก อ่า ไอ้สุรักษ์นะคะ สุรักษ์นี่คือหนุ่มไฟแรงนะคะ มาสานต่อ อ่า ธุรกิจควายนี่จากพ่อ ก่อนนี้นะคะทำหน้าที่เป็น อ่า พนักงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ บัดนี้ลาออกมา มาดูแลกิจการพ่อเสียนะคะ สี่ปีเต็มๆกับความรู้ที่เพิ่นได้รับ แล้วก็ อ่า ศึกษาหาความรู้จนเพิ่นมาพัฒนาควายจนกลายเป็นควาย อ่า ขึ้นมาเกือบเป็นระดับเกรด เอ นะคะ ตัวนี้เพิ่นก็มีรายได้จากการเลี้ยงควาย เพิ่นบอกว่าเลี้ยงไปซะก่อนนะคะ ตอนนี้ควายนี่กลับมาเลี้ยงเพิ่นแล้วนะคะบ่ว่าสิเป็นโรงอ่าเรือนต่างๆ หรือว่าบ้านหลังใหญ่ของเพิ่นนะคะก็สามารถเก็บมาจากการอ่าเลี้ยงควายทั้งหมดนะคะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่กลับมาสานต่อธุรกิจควายของพ่อซึ่งเป็นความฝันของอีพ่อว่าอีพ่อสิสร้างฟาร์มควายให้ได้นะคะ ตอนนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะแล้วก็สามารถลบคำสบประมาทของผู้สาวที่บอกว่า <laughs> เป็นเด็กเลี้ยงควายบ่สามารถที่สิมีเงินที่สิไปมีค่าดองแต่งได้นะคะเพิ่นบอกว่าตอนนี้เงินที่เพิ่นขายควายได้ระยะเวลาสี่ปีนี้สามารถเกินค่าดองไปเจ้าว่าจักเท่านะคะ <laughs> ติดตามตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวสีวันสิไปขอความรู้จากเล่าอีกนะคะ ไอ้สุลักบ้านเปื่อยนะคะตำบลขี้เหล็กอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ค่ำแล้วค่ะ ขอกลับบ้านสะก่อนค่ะ จังสิกลับมาพบพ้อกับพี่น้องใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ